ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟถึงอากาศธาตุมันเป็นช่องว่างมันเป็นรอยต่อการเกิดขึ้นของมันก็คือเกิดจากการมีรอยต่อของธาตุต่างๆใช่ไหมธาตุดินน่ะมันไม่มีตัวให้กำเนิดหรือตัวกำกับตัวควบคุมของมันเหมือนกับธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหรอจริงๆธาตุดินเนี่ยทั้ง ยี่สิบ ชนิดเนี่ยครับมันมีหัวหน้าเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวกำเนิดแต่มันเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้ากลุ่มของมัน นะถ้าหัวหน้าหรือพี่ใหญ่ของมันเนี่ยนะหัวโจกของมันเนี่ยเกิดการถูกกระทบกระทั่งถูกทำลายเกิดความผิดปกติมันจะกระทบทำให้ธาตุดินเนี่ยเกิดความเจ็บป่วยแปรปรวนผิดปกติได้ง่ายขึ้นอ่ะอันนี้ก็มีถ้าบอกว่าธาตุลมมีวาตะเป็นตัวควบคุมธาตุไฟก็มีปิตตะเป็นตัวควบคุมธาตุน้ำก็มีเสมหะเป็นตัวควบคุมเอ้าแล้วธาตุดินน่ะไม่มีตัวควบคุมไม่มีหัวหน้าทีมเหรอก็มีครับมีหัวหน้าทีมนะหัวหน้าทีมเนี่ยก็คือธาตุที่ สวัสดีครับกลับมาพบ เรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชฐ ทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ คิดว่าคลิปเดียวน่าจะจบนะเรื่องของ หัวโจกหรือตัวหัวหน้าควบคุมธาตุดินนะว่าด้วยเรื่อง หทยังในส่วนที่เป็นธาตุดินก็คือหทัยวัตถุ อุทริยังอาหารใหม่และอาหารเก่านะครับพูดไปได้แค่นิดเดียวนะครับยังไม่ทันจบครบทั้งสามสหายหรือสามทหารเสือนะสำหรับคลิปนี้นะครับเอามาฟังกันต่อในตอนที่สองของ ธาตุที่สำคัญในการที่จะควบคุม ธาตุดินที่สำคัญที่เป็นหัวหน้าหัวโจกตัวในควบคุมธาตุดินนะครับเราก็จะมา ฟังกันต่อครับ ธาตุดินน่ะมันไม่มีตัวให้กำเนิดหรือตัวกำกับตัวควบคุมของมันเหมือนกับธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหรอนะครับจริงๆตรงนี้นะครับต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าธาตุดินทั้งยี่สิบชนิดเนี่ยครับ มันมีหัวหน้าเหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวกำเนิดแต่มันเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้ากลุ่มของมัน นะถ้าหัวหน้าหรือพี่ใหญ่ของมันเนี่ยนะหัวโจกของมันเนี่ยเกิดการถูกกระทบกระทั่งถูกทำลายเกิดความผิดปกติมันจะกระทบทำให้ธาตุดินเนี่ยเกิดความเจ็บป่วยแปรปรวนผิดปกติได้ง่ายขึ้นอ่ะอันนี้ก็มีนั้นถ้าบอกว่าธาตุลมมีวาตะก็คือหทัยวาตะสุมนาวาตะสัทธกวาตะเป็นตัวควบคุมธาตุไฟก็มีระบบปิตตะก็คือพัทธปิตตะอภัทธปิตตะแล้วก็กำเดาเป็นตัวควบคุมธาตุน้ำก็มีระบบเสมหะ คือสอเสมหะอุระเสมหะคู่เสมหะเป็นตัวควบคุมเอ้าแล้วธาตุดินน่ะไม่มีตัวควบคุมไม่มีหัวหน้าทีมเหรอก็มีครับมีหัวหน้าทีมนะหัวหน้าทีมเนี่ยก็คือตัวที่ถ้าถูกกระทบแล้วมันก็เจ็บป่วยได้ง่ายสามชนิดคือ หทัยวัตถุก็อยู่ในหทยังหรือหทัยก็คือหัวใจนะครับแต่เอาเฉพาะส่วนที่เป็นหทัยวัตถุคือส่วนที่เป็นธาตุดินส่วนที่สองก็คืออุทริยังครับอาหารใหม่อันที่สามก็คือกรีสังครับกรีสังคืออาหารเก่าหรือกากอาหารที่อยู่หรืออุจจาระที่อยู่ค้างในลำไส้ซึ่งยังไม่เรียกว่าเป็นอุจจาระ นะต้องขับออกมาจากพ้นทวารหนักแล้วเราถึงจะเรียกเป็นอุจจาระและเรียกว่าเป็นอุจจาระธาตุ หัวหน้าตัวที่สองของธาตุดินน่ะคืออะไร ก็คือตัวที่ชื่อว่า อุทริยังครับอ่าอุทริยัง ไอ้อุทริยังเนี่ยเขาแปลว่าอะไร ก็แปลว่าอาหารใหม่นะอาหารใหม่ หรืออาหารที่อยู่ในอุทรอ่ะอาหารที่อยู่ในอุทรนะครับ ซึ่งในคัมภีร์ทางการแพทย์แผนไทยก็จะไม่ค่อยได้พูดไว้มากนักนะครับ แต่ว่าใน ความหมายแล้วเนี่ยนะครับ คำว่า อาหารใหม่ก็เป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงบำรุงเสริมสร้างร่างกายครับ ให้สามารถครองชีวิตหรือครองธาตุอยู่ได้อย่างปกติสุข อาหารที่ยังไม่ได้นำเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเขาเรียกอาหารธาตุ แต่พอเข้าปากผ่านการบดเคี้ยวผ่านหลอดอาหารผ่านอะไรมันจะคลุกเคล้าจนกลายเป็นอาหารเละๆนะแล้วก็เกิดการย่อยจากโมเลกุลขนาดใหญ่ลักษณะกระแดให้เป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่พร้อมจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะตรงนี้ก็มันก็จะตกไปถึงอุทรเพราะอุทรก็คือกระเพาะนะและลำไส้เล็กส่วนต้นมันก็คืออันตังส่วนกลางแล้วก็ไปถึงอันตับคุณังส่วนต้นนะครับก็คือส่วนดูโอเดนัมและอันตับคุณังส่วน กลางก็คือเจจูนัมตรงนี้แหละครับก็อาหารที่อยู่ใน ส่วนนี้ก็จะมีการพร้อมที่จะถูกดูดซึมเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับนะเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งอุทยังเนี่ยก็เป็นตัวควบคุมธาตุดินที่สำคัญอีกธาตุหนึ่งเพราะว่ามันมีสารอาหารที่สำคัญนะมีโอชะนะสารอาหารที่จะนำไปเลี้ยงเป็นธาตุใหม่ๆที่เรียกว่าธาตุธาตุเป็นธาตุดินใหม่ธาตุน้ำใหม่ธาตุลมใหม่ธาตุไฟใหม่นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันอุทริยังเนี่ยนะถ้าเกิดมันผิดปกติมันได้ของไม่ดีไปนะที่ไม่คู่ควรหรือไม่ควรกับร่างกายก็เกิดจะเป็นโทษกับร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารแล้วกระทบต่อธาตุต่างๆได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าอาหารใหม่นะฮะเรียกว่าอาหารใหม่ อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่เป็นตัวกำกับธาตุดินก็เรียกว่า อาหารเก่าอาหารเก่านะครับก็คือกรีสังนั่นเองนะครับกรีสังหรืออาหารเก่านะฮะในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็ว่าไว้ว่ากรีสังหรืออาหารเก่าเนี่ยก็ได้แก่อุจจาระ นะเป็นอุจจาระอยู่ในลำไส้นะครับมีสีดังอาหารที่กลืนเข้าไป โดยมีสันฐานตามที่อาศัยของมันเกิดอยู่ในทิศเบื้องล่างหัวใจเกิดทิศเบื้องบนนะแต่กรีสังเกิดอยู่ในทิศเบื้องล่างก็คือในลำไส้ใหญ่นะครับตั้งอยู่ในปักกาสยะซึ่ง ปักกาสยะก็เป็นเหมือนกับกระบอกไม้ไผ่สูงประมาณแปดองคุรี นั่นก็คือในส่วนที่เป็นเรียกว่าจริงๆก็จะไปอยู่ในส่วนที่เป็นลำไส้ตรงแล้วล่ะนะครับลำไส้ตรง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของลำไส้ใหญ่นะอยู่ที่ปลายลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงก็คือเล็กตั้มหรือดากนะฮะในระหว่างนาภีตอนล่างกับโคนกระดูกสันหลังซึ่งเป็นที่ที่ของกินมีน้ำมีข้าวเป็นต้น ทุกชนิดตกลงไปในอามาสยะ อามาสยะก็แปลว่าที่พักดิบก็คือกระเพาะอาหารนะครับแล้วเดือดเป็นฟองด้วย ไฟคือธาตุไฟ นะธาตุไฟในอุทรสุกไปสุกไปจนแหลกราวกับบดด้วยหินบดนะแล้วเลื่อนลงไปตามโพรงลำไส้ใหญ่ ไปตกทับถมกันอยู่คล้ายดินสีเหลืองที่คนเขาก็ยี่ลงบรรจุในกระบอกไม้ไผ่ อาหารเก่าเนี่ยก็มีความเป็นปฏิกูลเช่นเดียวกับผมขนนะเห็นไหมผมก็ต้องตัดออกขนก็ก็จะมีหลุดร่วงลงไปนะมีความเป็นปฏิกูลห้าส่วนโดยมี สีเป็นปฏิกูล โดยโอกาสหรือที่ตั้งเป็นปฏิกูลโดยสันฐานเป็นปฏิกูลโดยกลิ่นนะกลิ่นเหม็นเป็นปฏิกูลแล้วก็โดยที่อาศัยคือที่ตั้งอยู่ก็คือในตัวลำไส้ตรงเป็นปฏิกูลนะครับซึ่งในทางอายุรเวทเราเนี่ยก็ถือว่ากรีสังเนี่ยก็นับ นะเป็นเรื่องของมลธาตุก็ถือว่ากรีสังนี่มันก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ลำไส้ใหญ่แล้วล่ะครับเพราะว่าการดูดซึมมันจบอยู่ที่ลำไส้เล็กตอนปลายหรือไอเลียมแล้วเพราะนั้นอาจจะแต่ความเป็นอุจจาระชัดเจนมันจะไปอยู่ในลำไส้ตรงซึ่งเป็นส่วนปลายของลำไส้ใหญ่แล้วลำไส้ใหญ่ก็จะเริ่มจากกระพุ้งไส้ใหญ่ส่วนโคลอนส่วนที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ส่วน sigmoid colon แล้วก็ส่วน rectum หรือส่วน ไส้ตรงซึ่งไส้ตรงก็เรียกเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าดากนะซึ่งเป็นอันถือว่าเป็นคำไม่สุภาพนักนะครับเจ้ากรีสังเนื้ออาหารเก่าเนี่ยนะครับนะก็ถือว่ามันผ่านการย่อยการดูดซึมแล้วอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายในส่วน sigmoid colon แล้วก็ rectum ก็ก็ถือว่าเป็นอุจจาระในลำไส้หรือกากอาหารที่จะไม่ได้ออกมาจากทวารหนักนะครับหรือยังไม่ได้ออกจากร่างกายแต่พอออกจากร่างกายก็ถือว่าเป็นอุจจาระธาตุนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้เห็นว่าเออตัวควบคุมกำกับธาตุดินหรือหัวหน้าธาตุดิน <laughs> ผมเรียกง่ายๆว่าเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าใหญ่ธาตุดินมีสามนะฮะก็คือ หทัยวัตถุ ก็คือหทยังส่วนที่เป็นธาตุดิน ตัวอุทริยังและก็ตัวกรีสังนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเกิดความผิดปกติก็จะทำให้มีความผิดปกติที่ร่างกายของคนเราได้นะครับซึ่งผมได้พูดถึงตอนที่ว่าด้วย อุทริยังนะครับไปแล้วตัวตอนที่ว่าด้วยกรีสังแล้วก็ตอนที่ว่าด้วยหทยังไปแล้วแต่นี่ก็เป็นการสรุปรวบยอดออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยธาตุดินทั้งหมดยี่สิบชนิดเองจริงๆเนี่ยมันก็ถูกกระทบแล้วมันก็เจ็บป่วยเร็วช้ามากน้อยต่างกันแต่ไอตัวที่ถูกกระทบแล้วเป็นมากก็จะมีสามตัวเหมือนกับเวลาจับโจรเขาบอกว่า ถ้าหัวหน้าโจรหรือหัวโจกถูกจับได้หรือถูกยิงตายเนี่ย มันก็เรียกว่าเอาชนะ ลังโจรชุมโจรนั้นได้เลยเหมือนกันนะนี่หัวโจกนะนะก็มีหทัยวัตถุมีอุทริยังมีกรีสังนะถ้าเอาชนะสามอย่างนี้ก็คือทำให้สามอย่างนี้เกิดความผิดปกติแปรปรวนไปได้นะมันก็ทำให้ เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยกับธาตุดินตัวอื่นๆที่เหลือตามมาได้ด้วยแล้วก็ไปกระทบกับธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหรืออากาศธาตุได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับว่าจะได้มีความเข้าใจว่าแม้ว่าธาตุน้ำจะมี สอเสมหะ อุระเสมหะคู่เสมหะธาตุดิน ธาตุลมจะมีหทัยวาตะสุมนาวาตะแล้วก็สัตถกวาตะแล้วก็ธาตุไฟก็จะมี พัทธปิตะอภัทธปิตะและกำเดาพอมาธาตุดินอ่ะก็มีหทัยวัตถุ อุทริยังและกรีสังเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้าเช่นกัน ก็หวังว่าคลิปนี้ คงจะได้ประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะเป็นการให้กำลังใจหมอพิเชฐในการที่จะทำคลิปเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็จะไปถึงเรื่องของสมุนไพรนะครับทั้งในมุมของการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนปัจจุบันนะในช่วงแรกๆอาจจะเน้นหนักไปในทางการแพทย์แผนไทยเพื่อจะสร้างความเข้าใจเป็นพื้นฐานเบื้องต้นให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ